เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยๆถูกๆอีกเช่นเคย วีออส ปี สองพันห้า ขายแค่ ห้าหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์ครับ ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลสบายๆ เครื่องเกียร์ดี เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครับ กระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power ประตูระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ รถขับดี เกียร์ดี แอร์เย็น ราคาสุดคุ้ม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีไม้เลือกซื้อประจำ ท่านใดสนใจไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ภาษี หกเจ็ด นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบ ห้องเครื่องเดิมๆ คันหน้าเดิมๆ ไม่มีชนหนัก ภายในสะอาดครับ เป็นเกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้า พวงมาลัยแต่ง ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังครับ เบาะไม่ยุบไม่แฟบ พร้อมใช้ ห้าหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ